พาว่าวควายในปี68มาว่างนะครับ ครั้งแรกจะขึ้นไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไม่มีคนดึงนะครับ พอดีไม่มีคนดึงเดี๋ยวพี่ลีลองโยนดูนะครับว่าจะขึ้นไหมนะครับ ว่าวควายขนาด ว่าวควายยักษ์ ขนาด มีต้องเป็น อาทิตย์นะครับ แล้วครับต้นยางไหมครับ นี่มาต้นยางจังนะครับรูปเล่งจังวันนี้ นี่ครับ ลมเล่งมากเลยครับ ควายยักษ์นะครับ ในปี67มาว่างลมปี68นะครับวันนี้ลมดีมากเลยนะครับต้องกว่าแจ่มใสนะครับ ลมดีมากเลยนะครับวันนี้ ก็ยังขึ้นได้ดีเหมือนเดิมนะครับ พามาดูควายยักษ์เล่นลม ในปี68นะครับ ลมของจังหวัดสงขลายังมาไม่ทุดนะครับ มันมาอย่าง มาได้ มาอย่างไม่หมดนะครับปกติว่ามันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับฝั่งนี้นะครับฝั่งป่าติดตกนี่ครับ ทางทิศตะวันตกนี่มันแกงอยู่นิดนึงนะครับ ลมปัดแกงอยู่นิดนึงครับ น่าว่าไม่เจ๊นะครับลมยังมายังไม่ทุตีนะครับจังหวัดสงขลาแต่ว่าลมดีมากเลยนะครับวันนี้วันทุกนะครับ วันทุกลมดีมากเลย ว่าวควาย ยักษ์ในปี67ก็ ยังขึ้นได้ดีเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับมาดูลีลาการขึ้นนะครับ แต่ปีนี้ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่แล้วความรู้สึก น่าจะน่ากลัวทางนี้นะครับ
โอ้ยแน่ๆระวัง
ไม่ค่อยใช้ซ้ายขวาแล้วนะครับ พอขึ้น ได้ดีนะครับแต่ว่าแกล้งไปทางนี้นิดนะครับลมยังมาไม่รุดนะครับ
น้องมาแล้ว
เนี่ยครับ
มาแล้วกู
ว่าว
เขาเรียนอยู่
ควาย
ไม่ได้อยู่
อยาก
ไม่ไหวเว้ย
มาดูลีลาการขึ้นนะครับ
ว้าวไปนะ คุณนะ คุณนะระวัง มาไปนะ
นี่ว่างไม่ทุกมากนะครับวันนี้ร่มดีมากเลยนะครับ ร่มอยู่ข้างล่างนะครับต่ำๆก็ขึ้นนะครับ นี่ครับ ลมดีมากเลยครับประมาณ5 โมงเย็น ลมก็มาแต่มันเสมอนะครับ วันนี้ลมดีนะครับ แดดฝ่าติดก็ แดดจ้าเลยนะครับ กานาตีอาอะไรก็ยังร้อนอยู่เลย มาดูว่าวควายกันต่อนะครับว่าวควายยักษ์
มาแล้วนี่มาเลย
ฮะ
มาเลย
โดนว่า ปล่อยดุ้งเลย
ทุกวันอ่ะ เหงื่อรับลมจับ ทำไมลมมาบน
ยัง
แจ้งเลยดิแจ้งเลยแจ้งเลย
ลงมารับลมแล้วลงมารับลมแล้วตอนนี้ ลงมารับลมกลาง
เราไปยี่ไปแต่งมันสิ
นี่ครับ ติดลมแตกแล้วนะครับ แตกแล้วนะครับ พูดถึงปีกก็แข็งนะครับแต่ว่ามันตัวใหญ่นะครับว่าวตัวใหญ่มันเลยดูมันว่าปีกนวลนะครับแต่จริงปีกใหญ่นะครับ ปีกก่อนกลางใหญ่นะครับ ว่าวตัวใหญ่จะ ปีกนวลปีกจะโอ้ปรับเลยนะครับนี่พูดถึงปีกก็ยังแข็งอยู่นะครับ ขึ้นได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแหละครับว่าวตัวใหญ่ การเคลื่อนไหวของตัวว่าวมันเคลื่อนไหวลำบากนะครับว่าวตัวใหญ่ๆ ไม่เหมือนว่าวตัวเล็กๆนะครับมันจะมีการปลิวไว้ดีนะครับ
เอ้ย เล็ก นี่ โอ้ แต่งมาบ้างดูเลยล่ะ พี่เล็กดึงเลย
ดึงเลยแต่ลูกดึงเลยแข็งไหม
แค่
อ๋อจับเลยล่ะ
ว่าจัง แค่ไม่ค่อยมานะ แต่ถ้าลมมา
มัน มันไม่ก็อารมณ์
ลมไม่ค่อยมีหรอกมั้ง
ลมมันมาแต่มันเสมอแต่ไม่ค่อยเร่งมาก
โอ้ยเยอะเลยนะ วางสิ่งในบนที่จะ เขาเป็นไม่ เราน้องอยู่
ว่าวนกตายมุน ไอ้ใจว่าวเก่งได้ที่ลูกว่าวนกตายบน
ฟังเราแล้วดิ
ฮะ
ฟังเรา
ได้ลูก
เอาเถอะ เล่นว่าบ้อง
เบอร์เต็งไปเลยให้น้องไปโยนนะใกล้ไปโยนก็ได้ทุกคนใกล้ถึงก็ได้เบอร์เต็งไปแล้วว้าว ขึ้นแล้ว วันเบื่อน้องฮะ ช่องแว่นเรืออยู่
อุ้ย เอ้ยใส่เชือกหมดน้อย ถ้าใส่เชือกไม่นานทีเดียวทีเดียวต้องไป
ร่มดีนะวันนี้น้องนะ ร่มดีนะ
เลยดิ
ผมที่เผื่อแตงที่ตายเลยน้องร้อยขึ้น
ไม่ว่าร่มดี
ซื้อมันปีวัวไม่จริงไหมผมไม่จริงมั้ง
อ่ะ
ปีวัวไม่จริงไหม
นักวัวไม่หรอกน้อง อีลบ
มันใส่ไปแบบยาวๆมันทำตัว
อีลบลมอยู่ นักวัวเล่งไม้หรอ นักวัวป่าวัวเจิดอยู่นะ
มันใส่แบบไปใส่ยาวแบบว่ายาว
ประมาณนั้น
ว่าวควายยักษ์ก็เล่นลม ได้ดีนะครับวันนี้ ลมดีมากเลยนะครับวันศุกร์ที่7วันศุกร์ที่7มีนา68นะครับ ว่าวควายยักษ์ วันนี้ลมดีมากเลยนะครับว่างไม่ดุ้งมากแต่ว่าติดลมแล้วนะครับ พอดีตัวมันใหญ่กันเลยครับหลับลมได้มาก เนี่ยครับ ว่าวควายยักษ์ในปี67มาว่างปี68ยังขึ้นดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ปีนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เลยนะครับไม่ค่อยดู เหมือนปีเล็กๆ พอดีไม่ได้แต่งได้ยุ่งมานาตะกี้นะครับแต่มาอย่างมานาตะกี้นาว่าร้ายนะครับ เนี่ยครับ ว่าวน้องต้นก็ขึ้นแล้วนะครับวันนี้ แล้วมีว่าวควายของน้องนะครับมาเล่น แล้วก็ว่าวควายยักษ์นะครับ ร่มดีมากเลยนะครับ น้องต้นควันแล้วครับรอบแรก เนี่ยครับ ตรงนี้มีว่าวร่ามตัวนะครับ นี่ว่าวควาย ยักษ์อยู่ต่ำว่าเบื่อน คอยเชียงไม่เยอะนะครับเล่นล่มต่ำๆ พอได้เลขความสวยงามของว่าวควายนะครับ ดูตัวที่ผู้กับกล้องน้อง นะครับ อยู่ข้างบน ก็มีวาวนกถ่ายมนหนึ่งตัวนะครับแต่ลอนไปลอนมานะครับ ของน้องเติ้ล นี่ว่าวควายอยากก็ปีลีนะครับ ร่มดีนะครับ นี่ครับวาวนกกำลังจะขึ้นอีกหนึ่งตัว ตรงนี้พอได้เล่นนะครับตรงนี้ น่าเล่นมากเลยนะครับสนามตรงนี้ บายกับลาบด้วย แต่เดี๋ยวอย่างเดียวต้นยางนะครับป่ายางมันมีอยู่แก่ป่ายาง นี่ครับ มาดูว่าวควายกันอีกครั้งนะครับ
ว้ายว้ายว้าย นี่บ่อยรับไงเถอะ ห้อยว่าเดี๋ยวเราไปสิบ่ เดี๋ยวไปเจอ ประมาณนี้เหรอ มา นี่จะมาเดี๋ยวไหน
ครับ วันนี้วาวมางนะครับวาวไล่ตัว วาวมางนั้นนะครับ นี่หนึ่งตัวนะครับ น้องวาวควายของน้องเขาตัวนึงนะครับ น้องวาวนอก ของน้องเติ้ลนะครับอยู่ไม่แนงเลยครับนี่ครับ อยู่ไม่แนงเลยนะครับ ถึงน้องวาวนอกกับน้องตีไก่ๆนี่ครับ นี่ครับ ซึ่งนี่วาวได้นี่ครับนี่วาวเป้า
ว้าว
วาวป้าวาวเป้า ถึงน้องวาวนอก
นี่ผมไม่รู้อะไรอยู่
ไหนตรงไหนเลยครับนี่เดี๋ยวปีท้ายไป
ตัวได้นู้น
นู้วาวนอก
ดูเอาควายครับ
นู้วาวนอก ไหนครับไหน นู้วาวไหนตัวนู้
ตัวว่าว
หอกควายอ๋อนู้วาวควาย นู้วาวนอก
นี่ว่าแล้วไป
นู้วาววงเดือน
ว่าแล้วไปนี่ว่า ว่าแล้วไป ทีนี้
วงเดือน
ทีนี้ลูกว่าแล้วไป
ไหนครับวาวแล้วไป
เชื่อบู
อ๋อนู้วาวแล้วไป
วันไหนรับเลย
มีไล่ตัวนะครับนู้วาวนอก นะ
ทีนี้
ครับผม
เขาว่าทุกตัวนะ
บ่ไม้วาวเลยตอนนี้ลูก
ไปเดี๋ยว
ไกลอย่างเดียวเลย ตอนนี้ก็6:30แล้วนะครับ ก็ร่มก็ยังดีนะครับตรงกว่าก็ ฟ้ามืดจากนิดเลยนะครับไม่รู้ตกวันไหนแล้วรุดแล้วรุดมือแล้วครับตอนนี้รุดมือแล้วครับ เนี่ยครับให้น้องก็จับน้องกุมป้ารุดมือครับแต่วิ่งจับตั้นไม่มือครับ มันไปไม่เร็วครับ ไปไม่เร็ว
ยังไม่ตั้งจิตลำบนดิ เอาหนูกลัวเลย
มันไปไม่เร็วครับมันไปไม่เร็ว
ไปเลย
ชาติศูนย์เลยแล้วนะครับมาควาย มาควายยักษ์ตัวนี้นะครับ
ต้องมันไม่เอาไปเลยทีนี้ก็แบบ
2 เมตร2 เมตรเรือตัวนี้ ไม่รู้2 เมตรต่อไหนเนี่ยปีเรือจำไม่ค่อยได้
จะพารถมันวัดของเราอ่ะถ้าพารถฝั่งนี้มันไปถึงนู่นเลย
มาควายยักษ์นะครับ
กูไม่ใช่มือไม้ดูมันมึงกูหรอก เรามี10 โมง10 โมงเลยมี11 โมง ลงซี่เลยวะใครใคร เจนเย็นวะ
รอแล้วพี่
เราหลบข้าง
รออะไรนะ
ข้าง
เอ็ดเด้
เอ็ด
ลมก็ยังดีนะครับ6:30แล้วนะครับ
เอ็ดว่าเอ็ดว่านี่ที่เรานี่แซ่เรานี่เอ็ดว่าไง
ไม่ลงเอาก้องวาวนอกแต่ไม่รู้ตัวไหนแล้ว ทีนี้ก็จำไม่ได้มันไล่ตัว อะไรหน่องเอาไปตอนนั้นเอง ทีนี้ไม่ต้องทำอยู่แล้ว
แค่แข่งแล้วเนี่ย
ฮะ
แค่แข่ง
เองกันพอดีเลย
ปั๊มไม่ได้ไม่ได้เป็นนี้
บอกว่าอยากก็ ขึ้นดีนะครับขึ้นดี แต่ไม่ค่อยซ้ายนะครับ ถ้าป้ามาอยากหน้าทักนิดหน้าว่าซ้ายไง ถ้าป้ามาอยากหน้าทักนิดหน้าว่าซ้ายเลยนะครับ แต่ความสวยงามของว่าวควายยักษ์ในปี68นะครับ
ทีนี้ทำอะไร
พอได้เล่นนะครับตัวนี้
ได้ไหม
ข้ามมา1 ปีแล้ว สภาพอะไรก็ยังสมบูรณ์นะครับ พอได้เล่น
นั่นมึงลงแล้วเรา หมุนเล่นดิเดี๋ยวมานี่ถ้าเราปล่อยมือนี่ไปนู่นเลยเร็วแล้ว
ก็ถึง
ตอนนี้ก็ย่ามเย็นแล้วนะครับ
แต่รถนี่มันต้องจะคงถึงกัน
ย่ามเย็น จะมืดแล้วนะครับนี่นะครับ บรรยากาศกล้องตรงหน้านะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศตรงหน้า
แต่พี่ก็ควรเจอไม่แต่ว่าไม่ต้อง ไม่ไป
ไปอะไปเก็บแบบไอ้ทีนี่มึงเอาของมาก็ กูเรื่องที่เราเอาจามัน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอยู่ได้เราไปบัตร
เฮ้ยพี่นี่
น้องน้อง น้องไปมัดไปเร็วเดี๋ยวปีจะเท้าหัวควายปีลงเดี๋ยวให้น้องซื้อกองไปมัดไปก่อนเร็ว ร่มอย่างดีเลยป่านนี้เลยตาน้องก็ไปบ้างน้องก็ไปบ้าง ร่มดีนัดแต่
ถ้าเขาปล่อยถ้าเราเขาปล่อยมันลงปล่อยนะ
แมวอะ รับลมเลยเลยเฉียกวะเต็มเม็ดตรงนั้นกองเต็มเม็ด มา ลูกรับดี
เฮ้ยว่าเจ้าโค้งเหรอเนาะ
ไม่ค่อยนะ ในกองมันแรงเมื่อสูงเลยนะอ่ะตามนั้นนี่ตอนนี้นะ
ลมดีนะครับลมดีมากเลยนะครับวันนี้
ที่ก้อนหลัง
เห็นปีกของมันนี่แข่งกัน ก็เติบกันนะ ถึงมือไว้ไปเลย
ล่อรุ่นล่อรุ่นถึงมาเลยพี่
ต้องถึง ถึงมา ถึงมาถึงมา
เฮ้ย
ถึงมาถึงมา
เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ
ฮิตเดียวไปเลย
ไอ้ ลมมันเล่กันเลย
แตกเดียว
แล่ใหญ่มากเลยครับ ใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เอาให้หนาวัวลงไปเลย
ไปก่อนไปก่อน
ใส่เองสองอันอยู่เอาไปใหญ่ใส่งอน
นี่ครับ
สูงวะ
นี่ครับสูงมากเลยครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับกับว่าวควายยักษ์ ในปี2568นะครับสวัสดีครับ
นะ